มาชงค่ะมาชงค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาทบมาเงียนะข่าวของในรายการไตสยามแท้ค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหก สามเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะเนาะ เปิดข่าวมาด้วยเมื่อไรก็มีแต่ว่า เอ่อซึก ไต้เฮาค่ะเลตั้งจุ่มอุยหลีปอดห้องยื้อกันอยู่ดิกๆนี่ค่ะเนาะอำมาถาดอำไว้ อันนี้ปูนตา ใต้หนังกันที่มาคาเหียมกันอยู่ดิกๆนี่ค่ะเนาะตั้งจุ่มอุยหลีปอดห้องเส เมื่อเหลียวกลับปาน มือเหลียวใน ลองสุกย่างสุกซักสุกยุงนี่ค่ะเนาะ ในเมืองห่มตูเมืองไต้ ใช่ไหน ห้องตูมันใช่ไหน มันก็ชิมอาณา อ่าปุนตา จุ่มชึกใต้เฮาค่ะ ลายหมู่ลายจุ่มตีหางเฮียน ปุตาได้หางเฮียนขับขึงสีเอาลอง อ่าตั้งพิษชึกมานสีแกดเขก้นเมืองในซ้ำดีเฮ็ดจังหลาในอันนี้อันนี้ อันไปมีลอง อ่าเฮ็ดสร้างกัน กะหือนี่ค่ะเนาะมีลองแต่ว่าชึกใต้เฮาค่ะยื้อกัน อ่าตับซึกอ่า เอส พี พี และ ที เอ็น แอล อี และ อาร์ ซี เอส ในเด็กค่ะเนาะ อืมปองใจค่ะ เมื่อเหลียวตับซึกย่างเขาตับซึกย่างเขียนอยู่เขาแต่ อ่าเปิ้นได้หางเฮียน ที่ใครหาลอง ตั้งพิษมันกูฉ่ำเชนเปิงนี่ค่ะเนาะว่าเป็นหมีบเงี้ยน กูเมียวเมียวนี่ค่ะ ยก็เปิ้นก็เก็ดแคบ่มีกวนกุนเมืองเปิ้นก็เลยหลีเตะนี่ค่ะ อ่าเฮ็ดสังแลซึกไต เฮาขาดจุ่มหนึ่งซ้ำ โคมหอมตั้งแทงจุ่มหนึ่งเสขึ้นมายืดใต้อีกแทงจุ่มหนึ่งอยู่ดิกๆนี่ค่ะเนาะ ย่อมไหว้สิปอกอันในเฮาคาความปองจัง อ่า ตั้งๆที่เฮาคาโลอ่าปึงอิงเอาในขยามในสิเฮ็ด หาลองพรดีแต่เอาตักพิษมันเลย หิมเมืองใต้เฮาคาขึ้นนี่ค่ะเนาะอำใจเลยว่าใต้เฮาคากลุ่มมาหิมกัน สิปื้นตีเมื่อเมื่อเป็นเข้าปื้นตีเก่าติ๊กๆใน ใต้เฮาคาย่ำไปเลยเมืองใต้เฮาคาขึ้นดีๆเมื่อเหลียวตึกเป็นอาณาอำนาจซึ่งมันยิบกำอยู่ เฮาใต้เฮาคาทำมาหิมปืนตีกันเนี่ยยี่กันติ๊กๆใน ต่อจุลุกปานล้านเฮาคาก็ตัดเลยอุปปึงเมืองใต้เนี่ยอับ เป็นไรคะอยู่เนาะพี่น้องเขาว่า อ่ามันหนังข่าวอันนี้ก็ออกมาแทงของเว็บไซต์ของไต้รอนแล้วสื่อข่าว อาร์ ซี เอส นี่ครับเนาะ อ่าข่าวได้มาอ่านด้วย อีกหนึ่งนี่ครับเนาะสังเกตว่ามันเลยออกข่าวกว่าเย้าเลยพี่น้องเขาเลยครับผู้ได้ยินกว่าเย้าเจ้าในนี่ก็อันเป็นช้างนี่ครับเนาะเขาก็ อันในข่าวก็แค่มาลัดด้วยสีเลยว่า ၶိုၼ်းပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်တူၺ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်တူၺ်းဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈသိုၵ်းပိူၼ်ႈတႄႉ သိုၵ်းယၢင်း သိုၵ်းသိုၵ်းယၢင်း KNU ၶဝ်တႄႉ ပိူၼ်ႈတႄႉ ပိူၼ်ႈတမ်းဝၢင်းၸိူင်ႉၼႆ သိုၵ်းဝႃႉၵေႃႈ လႆႈမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ တေၶတ်းၶႂၢင်လွင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ တေၵႅတ်ႇၶႄပၼ်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈႁၼ်ၶၢဝ်ႇသိုၵ်းဝႃႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆၶႃႈ။ ပိူၼ်ႈတႄႉ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁဵတ်းသိုၵ်းတေယိုဝ်းၽႂ် ၵူၺ်းၵႃႈ ပိူၼ်ႈတေၶပ်းၶိုင်မၢၼ်ႈမဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တႆးႁဝ်းၶႃႈ ၼင်ႇၵၼ်သမ်ႉၵုမ်ႇယိုဝ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈမႃးလၢတ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ เออ อาร์ ซี เอส พีเด้อ อ่า เอส พี พี พีเด้อ เขาจัง เอส พี พี เขาจัง อาร์ ซี เอส ใจครับพอจังก็เขาก็ใครที่ใครจังทั้งหมดนี่ครับเนาะย้อนสังหลานย้อนปือว่าเขาคำถูกหมอพ่อกำกันเลยสิปอกอ่าเฮ็ดสังเลย เอส พี พี ซ้ำกับโฮมนั่งเทียนเอาเอียนใส่มายี่ซึกใต้ที่กลานกับโฮมเขามายี่เขาก็จมไว้เนาะของห้อมใจก้นคือเหลียวเนาะอ่าเขาก็เป็นผู้เขียนดังใต้อยู่แล้วเออเดี๋ยวก็เนื้อเลือดใต้เจ็ดเจ็ดแทงผ่านก็ทำขึ้นกับโฮมเสียก็ขึ้นมายี่ใต้ขึ้นอันนี้ก็ย่อมไหวปอกยื้อยื้อเนี่ยยื้อป่องสังยื้อหิมปืนตีกันฮะยื้อหิมเมืองใต้กันฮะเมื่อเหลียวเมืองใต้เขาคามีอยู่ดีแล้วเพราะข่าวว่ามีเมืองใต้ก็พี่น้องเขานี่จะล้ำนี่ครับเนาะว่าข่าวเป็นก้นลืมคือมีอยู่เมืองใต้ในเขาขำเลยยิบกำค่ะเมืองใต้เขาขาก็มีอยู่ห้ามเลยกุ้มกำตึกอยู่ในอาณาของทึกมันอันเขาขาโหลหีบเอาชิมเอามือเลยได้ทึกมันเลยครับเนาะมันใจว่าใต้เขาขามกันดีมาชิมกันชิมเอากันให้ในมันขึ้นอย่าเลยสิปอกนะครับเมืองใต้เขาขาในเนี่ยอ่าเลยมีแต่ขี้จับกวนจื้อไงครับเนาะเขาขามไปจางอุปเปิงเลยลีลีอ่าอย่าไปว่าเขาขามมีเมืองใต้มันใจครับมีก็เขาขามได้ยิบกำเขาขาอะไรจื้อไว้กันอ่าด้วยข้าเราเมื่อเลี้ยวออกข่าวมาในตีปาตีใต้เขาคาตีลุ่มปาตีหัวเสือในซึกมันปลิกเยมันเขาเขาเฮ็ดให้ในหันออกข่าวมาในโซเชียลมีเดียในนี่ครับเนาะเมื่อเหลียวซึกมันในเปิ้นไหวใครใต้ว่าเป็นใต้จุ่มเลยว่าเป็นก้นเมืองว่าเป็นซึกเมื่อเหลียวซึกใต้เอาขาสองหมู่สองจุ่มในหลีพังสติได้ๆค่ะมันชิมอานาในอำสั่งถูกมามันตีขึ้นหิบซิมซึกกูเจ้าคืออันยิบกองกลางอยู่ในเมืองห่มตุ่มมันใช่ไหมอำสั่งถูกตีเงียบแค่เลี้ยงหมื่นมือปีอ่ามือสิบปีชาวปีป่นมาในนี่ค่ะเนาะปีสองห้าสองหกป่นมาในนี่ค่ะเนาะ สติกันค่ะเมืองใต้ปอดห้องมือปีนั่น ขาวก็ตึกเล็ก จุ่มยิบกงกองกองกลางกูเจ้าคือใน จ้าเลยอ่ำใครว่างเครื่องก็ทีละเฮ็ดปีเดียวจิตเป็นซึกมันนั่นน่ะ ซึกใต้จุ่มซึกใต้ปอดห้องก็ขามว่างเครื่องบางจุ่มก็เฮ็ดปีเดียวจิต ต้องเลยอยู่รอดมา อ่าเจ้าจะซึกใครว่างเครื่องนี่ก็ มันก็ไปมาอยู่ดังนี้ลิ้นเมืองไทย ขึ้นอยู่เหนือเรือได้แรง ตึกชึกมานมา ปียาวข้าวหึงต่ออยู่รอดถึงวันมื้อไหนนี่ค่ะเนาะแต่ว่าเฮาคากองกองกอง อ่าอีหยังค่ะเนาะมันเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ลาดกับจับเหลี่ยมขาก็ลืมกว่านะค่ะเนาะ กองกลมหายวันตายมันหู้นะค่ะโยมันนี่ว่าไหน วันมื้อไหนเฮาขาเออเฮามาคามันใจว่าเฮาคาไอ้นั่นว่า เฮาคาแก้เขียนน่ะแก้เขียนน่ะแก่นแข็งมีภาวะให้เฮาไหล มือผูกมาบนเฮาคาที่เป็นจื้อเฮาขามหูนี่ค่ะเนาะ อันนี้ก็ ผากถึงซึกใต้เฮาคาอย่าไปกลุ่มยื้อกันติ๊กๆ มันเป็นผู้เขียนเฮาคาที่เตเฮาคาอย่าเอาตัวรอดนี่ค่ะเนาะมีที่ใต้เฮาคาก็อยู่ยื้อกันนี่ค่ะ ข่าวที่ขึ้นมาอ่านด้วยหัวข้อข่าวในนี่ค่ะเนาะ เอส พี พี อ่า เอส เอ อี และ ที เอ็น อี โฮมกันขึ้นรถตึก อาร์ ซี เอส เอส อี ฮาวแฮง ในสาม จี เวงและ ที เอ็น อี เผาเฮือนกวนเมืองนี่ค่ะเนาะอ่าเนี่ย พรหลีมันมาจากไหนค่ะเนาะอ่า ยื้อซึกใต้หนังกันยื้อกันเลยจุ่มโอยหลีปวดหวังซะไหนนี่ค่ะเนาะ อ่า เมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนมีปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะเนาะ อันนี้ก็จุ่มโอยหลีสองจุ่ม โฮมกัน อ่าโฮมแห้งก้นสี่สิบปลาย ลูกไผ่อ่า ลูกไผ่ เปียงหลงนะฮะอำนั้นกุนจ้องคำน้ำ มีน้ำมีเสกว่าขึ้นตึกตับซึกอ่า จึงใต้อา ซี เอส ตีภายตก วานนาเกอึ่งน้องออจีเวงน้ำตู นะครับ ปวนตอนได้ค่ะอ่า จอนน้ำตูสีปอกจอกมีเนี่ยยื้อกันอยู่ที่นี่ค่ะเนาะ มันเป็นปืนเป็นเผามันจะจับทึกมันเป็นตับซึกใต้หนังกันยื้อกันจุ่มโอลีเส อันเป็น จุ่มโอลีอ่า ที เอ็น อี มายี่ซึกอาซีเอสในย้อนพังย้อนปืนซึกใต้อ่า อ่า เอส พี พี ก็อ่อนหูมายื้อ ในก็เองกับขนมย้อนต่อต่อที่เป็นใต้กันยื้อกันเฮ็ดสังเลยใต้เขาคามาจานจังกันเดี๋ยววันมื้อในย้อนสัง ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသိုၵ်းၶူဝ်း อ่าโคไล อาร์ ซี เอส ป่นเปลี่ยนนาทีเมืองใต้ปอดห้องมืออยู่เมืองใต้ปอดห้องเลยยื้อกัน อ่าก้อยกาจุ่มอ้อยหลีหลายๆจุ่มอันมาอยู่ในเมืองใต้ปอดห้องได้มีเผยมาป่นเปลี่ยน ย้อนเปื้อเขาอยู่จ้อมกันมา หลายสิบปีนี่ครับเนาะก้อยกาอันใต้ใครอยู่จ้อมกันมาตั้งแต่เกิดได้แต่ อำหูว่ามันเป็นจังหือนี่ครับเนาะเจ้าก็คนอ่าตับซึกมานเขาลูกในเมืองมานขึ้นมาอยู่ในเมืองใต้มาเอ่อปักปีเฮงปีก็มีเผอมาลาดว่าเอ่อป่นเปลี่ยนนาทีเผอนี่ครับเนาะก้อยกาซึกใต้ อาร์ ซี เอส ประจันมือปอดหองในป่นเปลี่ยนนาทีนี่ครับเนาะอันนี้ก็เป็นความใต้ลาดออกมาเป็นก้นคือใต้เป็นตับซึกใต้ลาดออกมาจังในขาวความปลอกใจนี่ครับเนาะนี่ก็ผักถึง บ่มีคนเมืองเลยสังฆาเจ้าเขาเลยวนถึง ในจุ่มขาวขาตั้งหมดตั้งเสียงนี่ครับเนาะ มือเหลียวใน ขาวมันจะเลือกจุ่มเลยนี่ครับเนาะมันจะว่าขาวมาเลือก เป็นเจอ อาร์ ซี เอส มันจะมันจะขาวมาเลือกเป็นเจอ เอส พี พี มันจะขาวมาเลือกเป็นใจ ที เอ็น แอล อี อำเป็นใจของเพิ่นค่ะ มือเหลียวในขาวได้มาลัดเป็นงูกลางไว้ อำอันใครเป็นเนี่ยอย่าไปให้ใต้คาเลยยี่กันแก ให้ถูกหมอพ่อกล้าเหมือนกันในกับปานเมืองปีสองเช้าเอ็ดนี่มันตีกว่าจึงหือเขาคำหู้นี่กันเนาะ อำสาวถูกซึกใต้เขาคาว่ากลุ่มยื้อกันอีกเนี่ย อ่าใน อ่าตั้งเตี๋ยวในวันเมื่อในกว่าต่อมือหน้า ข้าวไก่จุลุกปานลานเฮาเนี่ยกูเขาขาเนี่ยมีชื่อคือไต้กูเขาขาเนี่ยมีชื่อไต้แทงนะครับเนาะ ย้อนปืนสั่งล่ะ อย่าว่าเขาขาดมายิบมือกันเฮ็ดควันแห้งเป็นแห้งใหญ่กันสิเขาสำคัญมาต่อยหูกันเอาที่ๆนี่เนาะเฮ็ดให้เจ้าคือปืนเอ็นแห้งปืนให้ขึ้นใหญ่กว่าที่ๆก็ ปืนนี่มาหิมเอาในเมืองใต้กว่าที่ๆก็เลยเนาะ อ่า อันปืนหิมกว่าเขาก็ไปเอาขึ้นมาหลายแท่งยาเขาขาขึ้นมาหิมเหมือนลองอีสังก็หู้แท่งนะครับเนาะปืนตีเมืองปืนตีเก่าที่ๆเลยเนาะในมันในข่าวมาผักข่าวนี้พี่น้องเขาก็มีหนังไหนกันครับไม่ใช่ครับ